จ้าเด้อมาเด็ดพริกซอยกันเด้อจ้า
อยู่ไสนี่แม่ตลาดใด
ที่ตลาดพนทองจ้าเทศบาลพนทองนะคะ
ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีอยู่จ้าเตอบ่ได้กำไรหลายของมันแพง
เออ
พริกโลจักบาท
เออเศรษฐกิจบ่ดีเนาะ
พริกโลละ70 80ละจ้า
อยู่บ้านเด้นี่เขาก็กำลังปลูกพริกเด้
โอ้จ้ะเขาบ่ได้จำเสียงเขาบ่ได้
พอโลด
จ้า เอาบอกเป็นสิก็จำเสียงเขาบ่ได้
เห็นหน้าเลย
บ่จำเสียงเขาบ่ได้ มาจ้ามาซอยกัน มาเด็ดพริกนะจ้ามาซอยสาวบ้านโนนสิริ
มื้อ
สาวสวยจ้าสาวสวย
สวยไปเบิด
โสดบ่แม่โสดบ่
โสดจ้าสาวโสดนะคะลูกสองค่ะ
อีป้อมยัดไว้ใช้
บอกมา ด่า มาจ้ามา
มื้อละจักโลนี่แม่
ละหาโลจ้า
5 โล
ตำแจ่วบ่
ตำแจ่วอย่างเดียว
ตำแก้วย่างเดียวจ้า
มื้อละ5 โล
คักบ่
แซ่บแซ่บแซ
อื่ม
บ
เส้นแซ่บ
มื้ออื่น ได้มื้ออื่นเอาทายแก้วนำเอามาตัดต่อ
เดี๋ยวถ่ายลงถ่ายต้อง จะไปจอย ก็แต่ไหนนาทีเดียวนึง
เจอกันที่ตลาดโพนทองตอนเช้านะคะเที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืน
เออ
มีทุกอย่างน้ำเต้าหู้ปลาตั้งโก ผักสด มีทุกอย่างแวะได้เลย
พอดีไหม
อะไรไกล
ตลาดเทศบาลโพนทองนะคะตอนเช้าเที่ยงคืน
เออ ออกไป
ถึงจักโมง
ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ
ถึง9 โมง
ถึง7 โมงเช้าค่ะ แวะได้เลยนะคะใครสนใจแวะได้ของอร่อยอร่อย ของถูกๆทั้งนั้นเลย
ถูกจนสิหาเดือนบ่เห็น <laughs> ถูกหลาย
หาคือบ่เห็น
เออ
ถึงขนาดขึ้นมาพอแล้ว
ใจนั่นใจนี่เบิดสับ
ว่าจาก4 นาที
ไป
ฮะ
หาเงินอีเปาครับว่า
ว่า
2,000ไอ้พัน
บ่
มันถิ่มพักของแต่
ลูกค้าคือจ่มอยู่ว่าของแพงของแพง
แพงจะแน่แพงแพง
เป็นจั่งใด
แพงเฮาก็แพงคือกัน
แม่นบ่
เฮารับมาแพงเฮาก็ต้องขายแพง
บัดส่งก็ส่งส่ำเก่าเดะล่ะตอนเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังก็ได้ แม่นบ่
ลดปริมาณลง
แม่นสิซ้ำเอาหมู่บ้าน
อืม
ตั้งแต่หลังซื้อว่าได้ขายหมู่บ้านนี่ มาขายมื้อนี้ก็ หลอดคืนหลอดนี้
มีค่ะมี เขา ไปขายเป็นการที่
ฮะ
พี่บอ นี่คือขายตัวนี้ค่ะ
คิดจักเดี๋ยวบ่รู้คือกันเด้แม่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน น้ำตาลปี๊บมีแค่2โลนี่บ่ แม่มีแค่2โลได้เอาอยู่บ่ <laughs> พอกันเพื่อน
พ่อค้ามืออาชีพ
<laughs>